ครับ ก็สวัสดีครับ พอดี เราสั่งไฟ ประดับสวนมานะครับ เราสั่งมาทั้งหมดหลายกล่องด้วยกันนะครับ ก็เป็นอย่างนี้ข้างในจะมีสองอันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาแกะดูครับว่า ส่วนประกอบมันมีอะไรบ้างนะครับ มาเริ่มแกะดูครับ เขาบอกว่าเป็นไฟจัดสวนนะครับ ผมดูแล้วก็ สวยอยู่นะครับ ก็เลยสั่งมา ประดับบ้านใหม่ ลองดู เพราะว่า เวลา กลางค่ำกลางคืนก็จะได้มองเห็นนะครับ ไม่ได้จ่ายเสียค่าไฟนะครับ มีทั้งหมด 7 กล่องนะครับ ชุดหนึ่งนะครับ ราคาก็อยู่ที่ น่าจะ600กว่าบาทนะครับ แฟนเป็นคนสั่งนะครับ ก็มีอันแรกที่เราเห็นก็คือขา ตั้งนะครับ2ตัว ครับตัวหนึ่งเป็นปลายแหลม นะ ปลายแหลมเสียบนะครับ ก็ยาวประมาณสัก10กว่าเมตรด้วยตัวนี้นะครับตัวนี้ก็เสียบเข้า เสียบเข้านะครับ ตัวนี้ก็คือขาของมันนะครับ ขาของมันนะครับ เสียบเข้า ปั๊บนะครับ2ตัวนะครับ ได้มา2ตัวนะครับในกล่องหนึ่งจะมี2ตัวนะครับ แล้วมาดูข้างใน ข้างในก็มี ไฟนะครับที่เป็นตัวไฟนะครับ มี2ตัวนะครับ มี2ตัว นะครับ ตัวไฟจะมี2ตัวนะครับ ก็มีเนี่ยรูปร่างมันจะประมาณนี้นะครับ สูงประมาณสัก เกือบ10 เซนได้นะครับ ข้างบนก็จะเป็นแผงโซล่าเซลล์นะครับ อันนี้ตัวกันฝนนะครับ ข้างในก็จะเป็นหลอดไฟ นะครับนะครับ ข้างล่างก็จะเป็นตัวนี้เป็นพลาสติกนะครับนี่เป็นพลาสติก นะครับ แล้วเราก็เอาตัวนี้มาเสียบที่ท้ายของมันนะครับ ท้ายของมันอึ๊บนะครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ แต่ละตัวก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับตัวหนึ่ง นะครับ เสียบเข้าไป ตัวนี้เรา ผมว่าจะทำเป็นใส่ตรงกำแพงนะครับ ผมก็จะเอาท่อ PVC ทำเป็นบล็อกขึ้น เสียบลงตรงนี้นะครับ เจาะ PVC แล้วเสียบลงไปนะครับ ก็คิดว่าจะทำอย่างนั้นครับ ก็เสร็จสมบูรณ์ครับในการประกอบ ไฟ สวนหย่อมนะครับ ตอนกลางคืน ก็มาดูว่ามันจะสวยขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งที่ไว้ที่สนามหญ้าครับ นะครับ ไปตรงนี้นะครับเรียงยาวไปเลย นะครับ ก็เสียบไว้ประมาณนี้มันก็จะรับแสงแดดนะครับ ข้างบน แต่ว่าผมคิดว่า ต่อไปนี่ผมจะ นะฮะผมจะมาไว้บนกำแพงนี่ครับนี่บนกำแพงแล้วก็จะติดตั้งตรงกลางนะครับ นะครับ ไล่บนหัวกำแพงไปโน่นนะครับ ตั้งแล้วมันไม่สว่างนะครับ ก็เลยศึกษาดูมันจะมีสวิตช์อยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูนะครับอ่ะ ถือให้หน่อยประมาณนี้นะ ให้ผู้ช่วยกล้องพี่น้ำหนึ่ง ครับเราถอดออกมาแล้วหมุนไปทางนี้นะครับ มันจะเป็นร่องอยู่นะครับ หมุนออกมาแล้วก็จะเป็นข้างในแบบนี้ อันนี้คือหลอดไฟนะครับ นี่คือสวิตช์นะครับเราก็ดึงสวิตช์ออกมานะเรามือปิดแล้วมันก็จะสว่างนะครับมือออก มือปิดสว่างนะครับเนี่ย นะครับ ประมาณนี้นะครับ ข้างในมันจะมีหลอดนะครับ หลอดแล้วก็ตัวล็อก เราปิดสว่าง ปิดแล้วก็มันก็สว่างครับเดี๋ยวเราจะไปติดตั้งกันนะครับ ประกอบตรงนี้ครับหมุนปั๊บเข้าไป เอามือใส่มันก็สว่างเลยครับเนี่ยเราต้องเปิดสวิตช์ก่อนมีสวิตช์ข้างในมันมีสวิตช์อยู่ข้างในนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกัน เรามาดูข้างนอกครับนี่คือความสว่างของมันนะครับ ประมาณนี้นะครับ
เหมือนโคมไฟลอย
นะครับเหมือนโคมไฟเลยครับนี่ มันจะสว่างประมาณนี้นะครับนี่นะครับ เราก็ติดยาวไปนะครับนี่พี่หนึ่งกำลังจะติดนะครับ
จะติดตรงไหน
ติดตรงไหนเลยก็ได้เดี๋ยวเราดูมุมนี้ครับ นี่ครับ ดูไปทางโน้นนะครับโอ้โห เป็นเส้นยาวครับนี่
เป็นเทียน
ก็สว่างอยู่นะครับ
ไฟดับก็ใช้ได้
ไฟดับก็ใช้ได้มันจะสว่างอย่างนี้ทั้งคืนนะครับเราติดไว้อ้อมบ้านนะครับ
แต่ว่าตื่นเช้ามามันก็
ครับก็ จบการนำเสนอการ ติดโซล่าเซลล์ประดับสวนนะครับอย่างตัวนี้ครับ